โอ้พระเจ้าคุณแผนแต่งตัวอยู่เพิ่นแล้วแล้วพระต้องลองเนาะ เอามาเลยเอามาเลยมันศีรษะเอาคุณแผนออกมา บ่ต้องลองตัดบทลวด
ละว่าละเปิดผาครั้งขันหวังว่าสิมายาม ตามมานางดอกวันทองดอกของทาง บักคุณ ปลางในเมืองคงได้ขันเด่นดีบักปีศามึงสิตกปาตาดอกวันนี้ดอกแน่นอน ละนา แน่น้องสาวข้างในมาหนักขึ้นขึ้นสูงคุณแผนเอ้ยบ้านในลีลาเด่นพองเพิ่งขับลองมองไปหน้าขผาสั้นปาดป่องอีบ้านทองกะเรื่องเครื่องคนบอกเอ้ยวันทองเอ้ยทิพย์เทียบไม่ใจได้ดีมีรักใหม่ก็เมื่อไม่ใช่ชาติคนวันทองเอ้ยมึงที่ไปไกลคนอีวันทองขาดสู่ที่นาโอ้ผ่าไปคนหน้าสาวบักขุนสร้างขุนสร้างละบ้านแห้งโตกันกับขุนน้ำทางหานกับผลบอกว่าผ่านแปดผลบอกว่าผ่าน แล้วพ่อแต่บ้านถึงบ้านอีวันทองดอกสู้ปล่อยหมอคุณแผนเราก่อยไปว่อยขึ้นแม่นางสา เดินทางขึ้นมาถึงบ้านขุนช้างและวันทอง เมื่อนี้มันได้นอนหลับทับจิตเหมือนกับว่าคนสิ้นชีวิตจิตดับ มาเถอะวันนี้ผมจะต้องเพิกมหามนต์ออกจากวันทอง ให้วันทองเนี่ยลุกขึ้นมาพูดจาผ้าที่กับผม ศิลักเอาวันทองหนีจากขุนช้างเลยเมื่อนี้ครับไม่หยังครับมันคือพวกหมูเลย <laughs> นะ พวกอีหยังเอา ไปหยังล่ะครับ ฮะ ว่า
วันทองพอผมครับ
<laughs> เออ ไปนั่งก่อนเดี๋ยวเอาเด้อ เดี๋ยวผมสิล่ำให้ฟังม้วนๆเอออยากฟังอีหยังก็จะไปขอมาเอาพอเอาเออ โอ้ พ่อบอกเป่าคือเป็นหนึ่งสี่ครับ <laughs> แล้ว พ่อถ้าแผนมาแล้วสิเพื่อกูมาหามน มาหามน อมพี่พมนักผีพลายซอยนายละข้าว สาธุมาสมา อม วันทองลุกลุกลุก
อันว่าละท้องหน่อยก็เลยนอนสะดุ้งเตือนคืนนี้ฝันต่างเทียคุณสร้างในซอยเปียง ขอให้ป้าพี่แก่คำตีประดังนอน ตอนนี้วัดจองฝันละพี่เอ้ยน้องคุณ สร้าง พี่คุณสร้างค่ะคืนนี้วันทองฝันบดีฝันว่าไฟในบ้านเงินสั้นจากสิเป็นขอเขตเม็ดหยังยังบ่หูเลยพี่คุณสร้างมาแก่ความฝันในวันทองในวันทองฝันบดีจ้า
เดี๋ยวนี้ วันทองนี่เขาเข้าใจว่าขุนช้าง ปลุกเขาขึ้นมา ถ้าผมจะพูดเสียงไพเราะเหมาะหู เหมือนกับคุณแผนพูดนักคุณวันทองจะไปรักผม ฉะนั้นแล้วคุณแผนจะต้องทำท่าพูดเสียง หลอกล่อให้มันคือขุนช้าง ให้เพิ่นลงเนื้อเสียใจผมซะก่อน <laughs> โอ้โอ้โอ้ วันทอง แม่ยอดกระหม่อมของพี่ช้างเลย วันทองฝันขึ้นที่ฝันดีนักดีนาณวันทองคือน้องที่ได้ของเก่าที่เจ้ารักที่หายไป นานนั้นปีก็จะกลับมาหาเจ้าตามเคยตัว <laughs> วันทองแม่ยอดกระหม่อมของพี่ช้างเลยนอนนอนนอน
แล้วพอได้ยินมีเว้ามาบอกกล่าวละในฝัน ฉันก็ยังสงสัยละท่าที ดอกข้า ข้าง ท่านว่าผัวคุณสร้างเสียงจ้าสมาต่างตั้งเสียงปากเบาเฮานี่บ่เสือใจ ละต่างงดมือลูบไล่ตามไล่อยู่ไปมา ละต่างงดป้านอของหอมกินกายพี่ชายปอ เอ๊ะ วันทองแปลกใจเสียจริงขั้นว่าพวกคุณสร้างเสียงจาสมาต่างเทโนพร้อมทั้งกินกายหอมพุงจังสีเอาละ พวกคุณสร้างแล้วอาบน้ำแล้วบ่เคยทาแป้งแต่งตัวจังสีเลยเป็นจังไหนก็สร้างวันทองสิไปหาไฟมาซองเบิงสากรมันเมียนผู้ใดมาคือน้องตองเงื่อนของวันทองนี่
โอ้ บ่แน่ใจที่ไปหาไฟมาซองมึงหนากันอีก โอ้มันคือขับแท้ เราลืมผมเราบ่เรามาได้ผัวดีมีทรัพย์แล้วก็สิมาลืมเลื่อนเพื่อนอยากกันจังนี้เคยอยู่เคยกิน ขุนแผนไปนรงสงครามได้สั่งหนักสั่งหนา เมื่อ กลับคืนมาผัดมาเอาผัวใหม่นี่จาก แบบนี้มันบ่ได้มันบ่ใช่มันบ่แมนน่ะแล้ว แม่นผู้ใดผิดผู้ใดถูกกันเนาะขุนแผนไปนรงสงคราม ก็ไปได้เมียใหม่ ได้เนื่องจากว่า พญาแสนขแมนท่านบ่มีปัญญาที่สู้รบตบมือของผม ก็ได้มอบลูกสาวสุดสวัสดิ์ให้ มาทางพี่เมียผัดเอาผัวใหม่ไปหาไฟมาซองเหมือนกัน
ไฟอยู่สายละบาทเดี๋ยวว่าติไฟเท่าไหร่บาทเนี่ย
อืม
เออกว่ากะจิหาไฟไต่
แม่ยังล่ะไฟหูกระจักที่จังจะเอาเทียนมาซองมึงหนากัน มันบอกคักหรอก
มันแม่นผู้ใดมาขึ้นห้องต้องเฮือนของวันทองนี่วันทองสิไปเบิ่งให้มันคักคักคักเบิ่งกันมันผู้ใดติดแท้
มา มาเบิงตีตาเบิง เบิงใกล้ๆ
หยุดนะพี่แผนฉันนึกว่าเป็นผู้ใดที่แท้พันมีเพียน มาคือน้องต้องเงื่อนของวันทองมีทุลัยอย่างไม่ทราบจ้ะ
อ๋อ มันน่าจะถามเลยนะจ๊ะ ขุนแผนได้ลวงห้องต้องเฮือนมาเมื่อนี้ ว่ามุ่งหวังตั้งใจ อยากจะได้วันทองหนีไปจังใดแล้วเรื่องว่าวันทองลืมพี่แผนแล้วหรือแก้วตาฮะ
เสียใจด้วยค่ะกลางคืนกับบ่ฝันกลางวันกับบ่เคยคิดบ่เคยคิดให้ป่วยใจดอกนะคะพี่แผนค่ะ
โอ้ มันคือสีคักมันคือสีเด็ดแต่อีเม กลางคืนก็ไม่ฝันกลางวันก็บ่คิด วันทองเอ้ย และเจ้าทางไรลืมถิ่มหมอคุณแผนผัวเก่า เจ้าหักมีไม่สอนลืมอายผู้หำฮอน น้องหักมีไม่สอนสิลืมพี่ผู้เคยเคียง ข้าวอยู่เถียงหัวหน้าว่าจังใดละเด้นอ สองเฮาไปเก็บฝ่ายอยู่หัวหน้าขั้นหัวให้ทางขุนแผน